เขาเรียกว่าต้นอะไร
เขาเรียกว่าต้นพลูฉลุค่ะ
ภูฉลุ ถึงว่าละ มันได้ผูกเหมือนหน้าคุณเลยไง
คุณคะ
ทำไม เออ ไอ้ต้นนี้ก็สวยเหมือนกันว่ะ คนขายมันอยู่ไหนกันหมดวะสวัสดีครับสวัสดีครับ มาดูต้นไม้ครับ มีคนอยู่ไหมครับ ไปไหนกันหมดวะสวัสดีครับ มีคนอยู่ไหมครับ ไปไหนกันหมดวะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สนใจต้นไม้ต้นไหนดีคะ ร้านเรามีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ เลือกชมก่อนได้ค่ะ
ผมตะโกนเรียกอยู่ตั้งนานอ่ะ ไม่ได้ยินหรือไง ดูหน้าตาก็ไม่น่าจะใช่คนหูหนวกเนาะ แต่ทำไมตะโกนเรียกตั้งนานอ่ะไม่ได้ยินอ่ะ
ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ พอดีเมื่อสักครู่ดิฉันจัดต้นไม้อยู่ด้านในอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ยิน
คิดจะเปิดร้านอ่ะ บริการลูกค้าแบบเนี้ยเหรอ มัวแต่นั่งเหม่อลอย ถึงว่าละ ร้านเนี้ยถึงได้เงียบอย่างกับป่าช้า เอ๊ะ หรือว่าร้านเนี้ยเคยเป็นป่าช้ามาก่อน
ขอโทษด้วยค่ะ ถ้าการบริการของร้านเราไม่ดี ยังไงต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าเลือกได้ตามสบายเลยนะคะ
ต้นไม้ร้านคุณเนี่ย มันดูไม่มีชีวิตชีวาเลยเนาะ เหมือนกับคุณอะขนาดผมเดินเข้าร้านมา คุณยังไม่สนใจเลย แล้วไอ้ต้นเนี้ยเขาเรียกว่าต้นอะไร
อ๋อ ต้นนี้เหรอคะ เขาเรียกว่าต้นพลูฉลุค่ะ
ภูฉลุ ถึงว่าละ มันได้ผูกเหมือนหน้าคุณเลยไง
คุณคะ
ทำไม หน้าอย่างคุณอ่ะ จะมีความรู้เรื่องต้นไม้ด้วยเหรอ ผมว่านะ หน้าแบบนี้นะ ต้องเหมาะกับการทำนามากกว่า
นี่คุณจะดูถูก อาชีพอย่างฉันมากเกินไปแล้วนะ
แล้วยังไงล่ะ ผมพูดผิดตรงไหน ผมว่าอย่างคุณเนี่ย ค่าแรงขั้นต่ำอ่ะ มันได้แค่สามร้อยบาทเปล่าวะ
นี่คุณ คุณจะมาซื้อต้นไม้ หรือจะมาดูถูกอาชีพอย่างฉันกันแน่อะถ้าคนจะมาซื้อต้นไม้จริงๆอ่ะเขาไม่พูดแบบนี้กันหรอกค่ะ
ทำไมเหรอ คันพูดต่ำๆ ก็เหมาะกับคนต่ำๆอย่างคุณอยู่แล้วนี่
มีอะไรป่ะเจ๊
อ๋อ ก็แค่คนชั้นสูง มาซื้อต้นไม้น่ะ เจ๊ไม่อยากดูแลต่อละต๊อบ ดูแลต่อเจ๊หน่อยละกัน
ได้ ผมจัดให้
ฮะ เจ๊เจ้าของร้านเลยเหรอวะ
นี่คุณ ตกลงคุณจะมาหาซื้อต้นไม้ คุณจะมาหาต้นไม้กันแน่
แล้วคุณเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นใครเนี่ยเหรอ ผมเป็นใครไม่สำคัญหรอก แต่คุณไม่มีสิทธิ์ดูถูกอาชีพคนอื่น เพราะทุกอาชีพมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันหมด
เออเอาเป็นว่าวันนี้ผมยังไม่ซื้อแล้วกัน ขอตัวกลับก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว จะรีบไปไหนอ่ะ คุณฟังให้ดีนะ คราวหน้าถ้าคุณมาอีกเนี่ย ผมอาจจะไม่ขายต้นไม้ให้คุณก็ได้นะ
เออ
แต่ผมจะแจกต้นไม้ให้คุณ
เออเออไม่อะไรเหรอครับ
ไม้หน้าสามโอเคไหม
อืมผมขอตัวก่อนครับ ผมไปแล้วครับ
ไป อย่าให้เจอหน้าอีกนะ
ฮะ เกือบทนไม่น่าสามแล้วกู